กลุ่มผลประโยชน์มีลักษณะแตกต่างจากพรรคการเมืองในสาระสำคัญคือ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับอาจารย์ใน Unit ที่ เจ็ด แล้วนะคะ เรื่องกลุ่มผลประโยชน์นะคะ กลุ่มผลประโยชน์คือกลุ่มบุคคลที่รวมกันเพราะมีอาชีพหรือจุดประสงค์อย่างเดียวกัน และมีความต้องการที่จะให้นโยบายของรัฐบาล สนองต่อความต้องการของกลุ่มตน กลุ่มผลประโยชน์มีลักษณะแตกต่างจากพรรคการเมืองในสาระสำคัญคือพรรคการเมืองมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดทำกิจกรรมทางการเมือง โดยต้องการเป็นรัฐบาลเพื่อเข้าไปกำหนดนโยบายเสียเอง ส่วนกลุ่มผลประโยชน์มีวัตถุประสงค์เพื่อรักษาผลประโยชน์ของกลุ่มสมาชิกโดยไม่ต้องเป็นรัฐบาลเอง แต่ต้องการเรียกร้องให้รัฐบาลมีนโยบายสอดคล้องกับความต้องการของกลุ่ม ประเภทของกลุ่มผลประโยชน์นะคะ ถ้าจะยึดตามคำนิยามของกลุ่มผลประโยชน์ ในบรรยากาศการเมืองของประชาธิปไตยตะวันตก เป็นมาตรการการวัดแล้ว สังคมไทยก่อนหน้าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะคะ มีกลุ่มผลประโยชน์น้อยมาก เพราะส่วนใหญ่ของสมาคมหรือกลุ่มเอกชนในการเมืองไม่ได้ใฝ่ใจในอันที่จะเกี่ยวกับการเมืองและนโยบายสาธารณะ โดยกลุ่มที่มีพลังทางการเมือง ที่สามารถเห็นเด่นชัดที่สุดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ของการเมืองไทยคือกลุ่มพลังนักศึกษานะคะอ่าต่อไปกลุ่มผลประโยชน์ของไทยแบ่งตามจุดประสงค์ของการรวมกันได้ สาม ประเภทดังนี้นะคะ กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มมาตุภูมินะคะ มีจุดประสงค์ที่จะส่งเสริมความสามัคคีในพรรคพวกเดียวกัน มาจากท้องถิ่นเดียวกันหรือสถาบันเดียวกัน เช่น สมาคมชาวเหนือ สมาคมชาวปากใต้ สมาคมศิษย์เก่าของสถาบันการศึกษาต่างๆ เป็นต้น ซึ่งมักประกอบกิจกรรมการกุศลหรือบันเทิง เพื่อเผยแพร่ชื่อเสียงของกลุ่ม จึงมักมีบทบาทในวงแคบๆ ไม่ค่อยเกี่ยวข้องหรือไม่ค่อยมีกิจกรรมเกี่ยวกับนโยบายสาธารณะเท่าใดนักนะคะ และแทบจะไม่มีบทบาททางการเมืองเลย สอง กลุ่มอาสาสมัครนะคะ เป็นกลุ่มที่มีบทบาทเกี่ยวข้องกับการเมืองมากกว่ากลุ่มประเภทอื่น ซึ่งกลุ่มผลประโยชน์หรือกลุ่มผลักดันที่ก่อรูปขึ้นภายหลังเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา สองห้าหนึ่งหก นะคะ ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มประเภทนี้ เช่น สมาพันธ์ประชาธิปไตย สหพันธ์นิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยนะคะ เป็นต้น โดยมีจุดประสงค์และนโยบายที่จะผลักดันให้รัฐบาล กระทำหรือมีนโยบายสอดคล้องกับสิ่งที่กลุ่มเห็นว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องและควรกระทำ นอกจากนี้กลุ่มอาสาสมัครอาจรวมกันอย่างถาวรในรูปของสมาคม เช่น สมาคมผู้บำเพ็ญประโยชน์ สมาคมสตรีไทย สาม นะคะ กลุ่มอาชีพแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ กลุ่มลูกจ้างและกลุ่มเกษตรกรเป็นกลุ่มที่มีสภาพอ่อนแอและมีโอกาสน้อยมากที่จะพัฒนากลุ่มให้มีประสิทธิภาพในการดำเนินงาน เช่น สมัชชาเพื่อการเกษตรแห่งประเทศไทย สหภาพแรงงานต่างๆ เป็นต้นนะคะ สอง กลุ่มนายจ้างหรือนายทุนเป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็ง เพราะมีทุนและมีอิทธิพลที่สามารถจะโน้มน้าวนโยบายสาธารณะได้มากกว่ากลุ่มอื่น เช่น หอการค้าไทย สมาคมโรงสีไทย สมาคมผู้ค้าไม้ สมาคมพ่อค้า สิ่งทอ สมาคมโรงภาพยนตร์เป็นต้นนะคะ โครงสร้างของกลุ่มผลประโยชน์ โครงสร้างของกลุ่มผลประโยชน์ไทยมักมีลักษณะที่เป็นจุดอ่อนคล้ายคลึงกันดังนี้ค่ะ หนึ่ง ยกย่องคนที่มีอำนาจโดยเฉพาะกลุ่มประเภทมาตุภูมิและอาสาสมัครซึ่งเป็นใหญ่มาก และจะยกย่องบุคคลฝ่ายบริหารขึ้นเป็นนายกหรือประธานกลุ่ม แต่กลุ่มที่เกิดขึ้นภายหลังเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา และมีบทบาททางการเมืองนั้น ได้แต่ละทิ้งค่านิยมนี้ไป เพราะผู้นำกลุ่มไม่ใช่ผู้มีอำนาจในวงราชการนะคะ สอง ขาดเอกภาพในสังคมไทยการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันอยู่อย่างแพร่หลายนะคะ แม้แต่ผู้อยู่ในวงการเดียวกันหรือในอาชีพเดียวกัน โดยทั่วไปแต่ละคนมักเพ่งเล็งผลประโยชน์ส่วนตนเป็นจุดหมายมากกว่าผลประโยชน์ส่วนรวม ดังนั้นกลุ่มผลประโยชน์ไทยจึงมักขาดเอกภาพ ในวงวิชาชีพเดียวกันก็อาจเกิดการรวมกันเป็นกลุ่มซ้อนกันขึ้นมา แทนที่จะรวมกลุ่มเป็นเพียงกลุ่มเดียวนะคะ สาม กิจกรรมเฉพาะผู้นำกลุ่มผลประโยชน์อาจมีสมาชิกมากมาย แต่การทำกิจกรรมมักกระทำโดยกลุ่มของกรรมการหรือผู้นำเท่านั้น สมาชิกธรรมดามักไม่มีส่วนร่วมในการตัดสินใจนะคะ ต่อมาเป็นบทบาทของกลุ่มผลประโยชน์นะคะ แต่เดิมนั้นกลุ่มผลประโยชน์ไทยส่วนใหญ่มักมีบทบาทมุ่งไปทางสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจ เพราะจุดประสงค์ของแต่ละกลุ่ม เฉพาะกลุ่มประเภทมาตุภูมิสนับสนุนกิจกรรมสามัคคีเป็นหลัก แม้จะมีบทบาทที่จะอำนวยประโยชน์ต่อสาธารณะอยู่บ้าง ก็มักเป็นการกุศล มีน้อยสมาคมที่มีบทบาททางการเมืองบทบาทของกลุ่มผลประโยชน์ ประเภทอาชีพโดยเฉพาะกลุ่มนายจ้าง ที่มีต่อนโยบายสาธารณะนั้นในการเคลื่อนไหวเป็นกลุ่มหรือแสดงต่อสาธารณะไม่ค่อยปรากฏ เพราะส่วนใหญ่นั้นมักใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวนะคะ เป็นเครื่องมือในการโน้มน้าว เช่น การแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ ระหว่างพ่อค้าผู้มีเงินกับข้าราชการผู้มีอำนาจ ซึ่งเป็นการเจรจาต่อรองเพื่อผลประโยชน์ ปัจจุบันการรวมตัวของกลุ่มผลประโยชน์ ในรูปของกลุ่มพลังเพื่อต่อรองหรือเรียกร้องส่วนใหญ่มักเพ่งเล็งหรือกดดันไปที่ฝ่ายบริหารหรือรัฐบาลมากกว่าฝ่ายอื่น ต่อไปนะคะ ปัจจัยก่อลักษณะและบทบาทของกลุ่มผลประโยชน์ หนึ่ง สภาพสังคม การยกย่องคนมีอำนาจหรือผู้ใหญ่ที่มีตำแหน่งฐานะทางสังคมหรือทางราชการสูง เป็นลักษณะค่านิยมอย่างหนึ่งของสังคมไทยนะคะ ซึ่งค่านิยมอันนี้เองมักทำให้กลุ่มผลประโยชน์ไทย นิยมยกย่องเชิดชูกลุ่มบุคคลสำคัญที่มีอำนาจขึ้นเป็นนายกหรือประธานกลุ่มนะคะ สอง อุปนิสัยของคนไทย ลักษณะการดำเนินชีวิตของคนไทยชอบอย่างง่ายๆ เกลียดระเบียบหรือข้อบังคับ ถือเอาสะดวกเป็นใหญ่นะคะ ไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับตนโดยตรง ไม่ชอบรวมกลุ่มเป็นคนรักสนุกหรือชอบสนุกไปวันๆนะคะ ซึ่งลักษณะของการดำเนินชีวิตเช่นนี้ย่อมเป็นอุปสรรคต่อการรวมกลุ่ม ให้เข้มแข็งและมีพลังทางการเมือง หรือเคลื่อนไหวทางการเมือง รวมทั้งทำให้การรวมกลุ่มขาดเอกภาพสาม ทัศนคติต่อการเมือง โดยเฉพาะช่วงเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา คนไทยมักมองการเมืองเป็นสิ่งต้องห้าม เกลียดและไม่ชอบการเมือง อาจเป็นเพราะความเคยชินต่อการถูกปกครองในลักษณะที่ถูกหยิบยื่นให้เป็นส่วนใหญ่ของระบอบการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือการปกครองในสมัยของการปฏิวัติรัฐประหารที่เสรีภาพทางการเมืองถูกจำกัด นอกจากนี้การจัดตั้งขึ้นมาในรูปของสมาคมจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลอย่างถูกต้องได้ กฎหมายก็จะระบุไว้ว่าไม่มีจุดประสงค์ทางการเมือง ดังนั้นการเคลื่อนไหวใดๆของกลุ่มหรือสมาคมเอกชนจะเข้ามาเกี่ยวกับการเมืองจะได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องนะคะ ความสำคัญของกลุ่มผลประโยชน์นะคะ ปัญหาและอุปสรรคประการหนึ่งที่ทำให้การพัฒนาไปสู่รูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยของไทยไม่เป็นผลเท่าที่ควรก็คือ การขาดกลุ่มผลประโยชน์ที่มีอิทธิพลเพียงพอต่อการกำหนดนโยบายของรัฐบาล เพื่อที่จะรักษาผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ และควบคุมการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐ จึงเป็นผลทำให้มีกลุ่มบุคคลที่มีผลประโยชน์ร่วมกัน คือกลุ่มทหารและข้าราชการประจำสามารถเข้ามาควบคุมอำนาจทางการเมืองได้โดยง่าย ทำให้ระบบการเมืองไม่สามารถตอบสนองความต้องการและผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ได้ ดังนั้นกลุ่มผลประโยชน์จึงมีความสำคัญอย่างมากต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย เพราะหน้าที่สำคัญของกลุ่มผลประโยชน์ต่อระบบการปกครองได้แก่ หนึ่ง นะคะ แสดงข้อคิดเห็นและวิพากษ์วิจารณ์ให้ทราบถึงปัญหาหรือประเด็นทางการเมืองที่เกิดขึ้น สอง แสดงความต้องการของกลุ่มอาชีพหรือกลุ่มอุดมการณ์ให้ผู้ปกครองรับทราบ สาม เชื่อมโยงผู้ปกครองกับสมาชิกของกลุ่ม ทำให้ผู้ปกครองได้รับทราบข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องของกลุ่มเพื่อประกอบการตัดสินใจ และผลักดันนโยบายเพื่อกลุ่มของตน สี่ ทำหน้าที่ควบคุมปฏิบัติงานของผู้ปกครองและเจ้าหน้าที่รัฐ ห้า เป็นดุลถ่วงบทบาทของกลุ่มผลประโยชน์ด้วยกันเองนะคะสำหรับ unit ที่ เจ็ด นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน unit ที่ แปด unit หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ